เอาต่อมา คุณศรีธนะ คุณศรีธนทชัย คุณศรีธนทชัยใช้ ศรีธนทชัยใช้ ใครเชื่อมันมั่งวะ
ศรีธนญชัยครับศรีธนญชัยครับท่าน
ศรีธนทะเขาเขียนมาอย่างนี้เลยทอสระอะเลย
อ๋อธนทะ อ๋อเหรอ
ศรีธนศรีถ้าจะอ่านไอ้ตัวสองตัวข้างหลังนะทะนะมันไม่มีสระอะก็ต้องเรียกว่าศรีธน
อ๋อศรีธน
ศรีธนชัย
ชัย
อ๋อนั่น
นะศรีธน
ศรีทะ
ทชัยเนี่ยนะนั่นเขาเขียนมานะ
นชัย
ศรีธนทชัยใช้
ใช้
ใครเชื่อมันมั่งวะ แต่กูไม่เชื่อมันวะ ไอ้คนพวกนี้นี่ ตกไม่โท ไอ้ก็ตกนี้ก็ตกไอ้คนพวกนี้ใครเชื่อก็ควาย ละลวง ละลวง
ละ
ควาย
เขาไม่วักครับต้องวักตรงคำว่าละก็ควายละ
ควายละอ๋อคุณพูดถูก
ควาย
ใครเชื่อก็ใครละควายละลวงโกหกมุสาทุกคำสร้างภาพ
รวม
รวงโลก
อืม
คือจะสะกดภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคนนี้อะไร รวงโลกโกหกได้แม้กะตัวเอง โอ
มีแต่คนง้ง
คนโกหกตัวเองมีอย่างทักษิณนี่แหละโกหกตัวเองหรือธรรมชโยเนี่ย โกหกได้แม้กับตัวเอง มีแต่คนโง่ๆที่เชื่อสงสัยตกไม่เอก คนมีแต่คนโง่ๆที่เชื่อ คนที่ไม่มีความคิดของตัวเองที่เชื่อที่ฟังไม่มีสมอง คิดเอง ไม่เป็นต้องให้เขา ไม่เป็นต้องให้เขาจูงจมูกเดิน ที่เห็นอยู่นั่นน่ะสร้างภาพทั้งนั้น เอาต้นไม้มาตั้งเอาผักเอาฟักทองมะละกอก็เอามาตั้ง สร้างภาพทำให้เหมือนป่า สมเพศว่ะ จบดีกว่า no comment นะ
คงจะเหนื่อยน่าดู
ไม่อาตมาอ่านให้ฟังเท่านั้นเองแล้วอ่านให้ฟังอีกเที่ยวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ขอพอนะไม่วิจารณ์วิจัยอะไรคุณคนนี้เลย ใครเชื่อมันมั่งวะ แต่กูไม่เชื่อมันวะไอ้คนพวกนี้ ใครเชื่อก็ควายละ ลวงโกหกมุสา ทำคำ
ทุกคำ
ทุกคำสร้างภาพรวงโลก โกหกได้แม้กับตัวเอง มีแต่คนโง่ๆที่เชื่อ คนที่ไม่มีความคิดของตัวเองที่เชื่อที่ฟัง ไม่มีสมอง คิดเองไม่เป็น ต้องให้เขาจูงจมูกเดิน ที่เห็นอยู่นั่นน่ะสร้างภาพทั้งนั้น เอาต้นไม้มาตั้งเอาผักเอาฟักทองมะละกอก็มีมาตั้ง สร้างภาพทำให้เหมือนป่า สมเพศวะ ไม่มีไม่เอกก็เลยต้องอ่านวะสมเพศวะนะ เอาละก็อ่านฟังเท่านั้นอาตมาไม่ วิจารณ์วิจัยอะไรหรอกสำเนียงสอภาษากริยาสอสกุลนะก็เท่านี้เองนะ